สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตาม รายการคุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2563 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีคำสั่ง ดูประหนึ่งว่าเด็ดขาด สั่งคล้ายๆปิดกรุงเทพมหานครแต่ไม่ได้ปิดจริงปิดสถานบันเทิง สนามกีฬาห้ามเข้าไปชุมนุมกันสถานบันเทิงผับ บาร์ต่างๆเพื่อป้องกัน โรคไวรัสโควิด -19 มาตรการนี้นะครับจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดอุทัยธานีนำร่องไปก่อน คือสั่งปิดจังหวัด โรคอันนี้นะครับคือโรคที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นในประเทศไทย เกิดขึ้นจากประเทศจีน ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าไวรัสจีนซึ่งจีนก็โกรธมากที่เมืองอู่ฮั่น เราต้องดูว่าคนจากอู่ฮั่นคนจากจีนเนี่ยมาประเทศไทย เมื่อไรอย่างไร มาแล้วไปอยู่ที่ไหน ติดตามคัดกรองพวกเหล่านี้หรือไม่ ต่อไปห้าม คนที่มาจากประเทศเสี่ยง ทั้งหลายทั่วโลกทั้งอิตาลีทั้งยุโรป ทั้งเกาหลีใต้หรือใครต่อใครไม่ให้เข้าประเทศไทย และในขณะเดียวกันต้องห้ามไม่ให้คนไทยไปต่างประเทศ ในขณะนี้โดยเด็ดขาดอย่างน้อย 15 วัน แพร่ไปสู่คนต่อคนนะครับ ตอนนี้สถิติของประเทศไทย ก็เริ่มมีคนป่วย แต่ถ้าร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเอาจริงเอาจัง โดยผู้นำสร้างภาวะผู้นำขึ้นมา ประชาชนปัจจุบันเขาไม่เชื่อผู้นำที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชา หน้าตาสู้ผอมเลยครับ ออกมาแถลงเรื่องโควิด -19 เนี่ย น่าเห็นใจว่าท่านไปเป็นอะไรมาหรือว่าท่านติดเชื้อโควิด -19 โดยปิดบังประชาชนหรือเปล่า คนออกมาแถลงเยอะครับ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็บอกว่าต้อง ปิดประเทศปิดกรุงเทพ 14 วัน สืบเสาะตรวจสอบ แล้วสกัดกั้นไม่ให้โรคไวรัส สายพันธุ์ใหม่นี้แพร่กระจายไป มีความพยายามของทุกฝ่ายครับ ไม่ได้แบ่งเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต้องช่วยกัน คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็มาพยากรณ์ว่าในอนาคตถ้ามันเกิดขึ้นถ้าควบคุมไม่ได้จะมีผลอะไรต่อประเทศไทย มีคนเข้าไปดูเป็นล้านนะครับ ความคิดของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ในฐานะที่เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่แต่น่าเสียดาย ที่ต้องถูกตัดสิทธิ์ถูกยุบพรรคอนาคตใหม่ไป คนดีอยู่ไม่ได้แล้วครับประเทศนี้ อยู่ไม่ได้จริงๆ เอาคนกะเลวราชหรือเอาคนที่มีเซนสมอง 84,000 เซนมาเป็นนายกรัฐมนตรีแถลงก็ตุกตุกตาตะมีคนเขียนให้ รัฐต้อง ให้การดูแลเรื่องนี้นะครับตามรัฐธรรมนูญเลยนะ ถ้าคุณไม่ทำเนี่ย เขาฟ้องคุณ157ละเว้นได้นะครับ มาตรา 47 บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการบริการสาธารณสุขของรัฐ บุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายบัญญัติ บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มาตรา 55 รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง ต้องทำนะครับ งบกลางเอาไปไหน แม่มีบางคนว่าถ้าเอาไม่เอาไปซื้อเรือดำน้ำหรือยุทโธปกรณ์ที่ไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ย ป่านนี้แก้ปัญหาได้แล้ว อเมริกาเขาจ่ายแล้วครับคนละ1,000 เหรียญให้แก่คนอเมริกัน ของเรานี่ปิดสถานบริการสถานบันเทิง มีคน ต้องกินต้องใช้ต้องอยู่ครอบครัวเขาจะอยู่ยังไง 3,000 4,000 แห่งเนี่ย รัฐบาลได้คิดไหมว่า14 วันหรือในขณะที่ปิดเนี่ย เขาจะอยู่จะกินยังไงคนเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟหรือคนทำงานในสถานบริการเหล่านั้นเนี่ยจะอยู่จะกินกันยังไงได้คิดกันหรือเปล่า ปิดก็ปิดไปครับแต่ว่าต้องหามาตรการช่วยเหลือด้วย ต้องหามาตรการช่วยเหลือด้วย ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้มันได้เป็นเอกภาพครับ จับต้นชนปลายไม่ถูก เอาเฉพาะเรื่องหน้ากากซึ่งผมพูดหลายวัน จนป่านนี้ยังแก้ไขไม่ได้ ยังหาซื้อหน้ากาก 2.50 บาทไม่ได้ตามรัฐมนตรีพาณิชย์ ต้องการ หน้ากากขาดแคลนแต่ในขณะเดียวกันที่แหลมฉบังท่าเรือแหลมฉบังจับได้ตู้คอนเทนเนอร์ จับได้หน้ากาก 5,600,000 ชิ้นครับจะส่งไปอเมริกา ขาดแคลนประชาชนอยากได้หน้ากากแต่ในขณะเดียวกันก็ส่งออกโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งตอนหาเสียงบอกไม่ร่วมกับเผด็จการอย่างแน่นอนแต่เดี๋ยวนี้เรียบร้อย บอกว่าเขาขออนุญาตส่งออกอย่างถูกต้อง มันอะไรกันแน่ อธิบดีกรมการค้าภายในยื่นใบลาออกคุณจุรินทร์ระงับยับยั้ง พลเอกประยุทธ์ย้ายข้ามหัวคุณเลยคุณยังไม่รู้สึกรู้สาเหรอ ว่าเขากำลังทำอะไรเขาสงสัยอะไรในมรรคประชาธิปัตย์ ผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะครับ ท่านต้องเคลียร์เรื่องนี้กับสาธารณะ หลายเรื่องเหลือเกินของพรรคประชาธิปัตย์ หน้ากากขาดแคลนแต่คุณยังมีหน้า อนุญาตให้ส่งออก ไปอเมริกา คิดถึงหัวใจคนไทยบ้างเซ่ มันทนชักจะไม่ไหวแล้วครับนี่แหละคือการนำที่ไม่เป็นเอกภาพการนำของพรรคร่วมรัฐบาล19พรรค มาตัวเดียวมีขา19ขามันไปไม่ได้ครับ มีคนพูดกับผมกระซิบข้างหูบอกทุกวันว่าแก้ง่ายนิดเดียวโควิด -19 เนี่ยเอาประยุทธ์ออก ความร่วมมือจะเกิดขึ้นทันทีความเชื่อมั่นจะเกิดขึ้นทันทีความเชื่อมั่นเป็นบ่อเกิดแห่งการแก้ไขปัญหาโควิด -19 อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนแน่นอนเราใช้อยู่แล้วครับว่าแต่เราไม่อยากเห็นผู้นำออกมาแหกปากร้องแรกแหกกระเชอพูดจา6 นาทีไร้สาระที่สุด ไม่มีอะไรข้อเสนอแนะไม่มีอนาคตไม่มีปัจจุบันไม่มีอดีตจะแก้ไขกันยังไงปิดบ้านปิดเมืองก็ว่ากันไปส่วนปิดบ้านปิดเมืองทางการเมืองสุเทพเทือกสุบรรณปิดมาแล้วเศรษฐกิจพังชิบหายวายวอดแล้ว คราวนี้เป็นโรคภัยไข้เจ็บ แม่ ตัวเอ้ยประยุทธ์เอ้ย ผมก็ไม่รู้จะบ่นยังไงครับ ถ้าท่านเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาของประยุทธ์นะครับ ในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 เนี่ยถ้าเชื่อมั่นกด1เลยครับ ถ้าไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อน้ำยาของประยุทธ์กด2ผมจั่วหัวเรื่องไว้ครับ ถ้าเชื่อมั่นประยุทธ์ในแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะแก้ไขปัญหาโควิด -19 โควิด -19 ให้กด1ถ้าไม่เชื่อมั่นให้กด2ลองดูสิว่าผลประชามติสำรวจของตรงไปตรงมาคุยกับอดิศรจะเป็นผลยังไง สำเนียกด้วยนะครับทางรัฐบาลทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ ให้สำเนียกกดกันมาครับถ้าเชื่อมั่น1ไม่เชื่อมั่น2ครับ จะรอดูผลประชามติครับในการสำรวจความเห็นครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ